สวัสดีครับ ILove Openworlds นะครับ ยังอยู่ใน Far Cry 6 นะจ๊ะสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาอัปเดตนะครับ ในเรื่องของ อีเวนต์นะครับ ที่เขาให้มานะครับ ก็คือจลาจลนะครับผม ก็ผมไปทำมาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดไปเร็วๆแล้วกันนะครับ จลาจลนะครับ ถ้าคุณทำหมดเลยนะครับ เคลียร์ทุกอย่างนะครับผม สิ่งที่คุณจะได้นะครับ ที่พิเศษสุดเลยก็คือธนูระเบิดนะครับ ธนูยิงแล้วเป็นระเบิด นี่นะครับ แล้วก็เป็นระเบิดคูณ3ด้วยนะครับ ก็ใครเป็นสายใช้ธนูนะครับ สายซุ่มเงียบนะครับ ก็ลองดู ผมก็ชอบใช้ธนูเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเอาไปลองใช้แล้วก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในตัวของมันจริงๆก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ธนูทองมันมอดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปที่โต๊ะคราฟแล้วก็ดูได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่นะครับ ดูกันให้ชัดๆ เข้าไปในรายละเอียด นี่นะครับผม ธนูลาแวนกราเดียนะครับผม ก็ยิงไปแล้วก็จะเป็นกระสุนระเบิดนะครับ เพิ่มความเสียหายกับพาหนะ แล้วก็พังกระจกหน้ากันกระสุนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเอาไว้นะครับปล้นรถได้อย่างดีเลยรวมถึงยิงฮอยิงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แต่รถถังอะไม่ได้นะ เพราะรถถังไม่ใช้กระจกหน้านะครับผม ส่วนอันนี้ครับก็เป็นการเล็งนะครับ แบบคูณ2อันนี้นะครับ เพิ่มความเร็วในการชักและเก็บอาวุธนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งก็ใช้ได้เลยนะครับ ส่วนของแต่งก็ใครเก็บอะไรก็แต่งอันนั้นไปนะครับ เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรไม่ได้นะจ๊ะ เอาละครับ และที่ขาดกันไม่ได้ที่มาคู่กันเลยนะครับ กับกิจกรรมประจำอาทิตย์ ก็คือนะครับที่ร้านค้าตลาดมืดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าอาทิตย์นี้นะครับ ตลาดมืดมีอะไรให้เราจับจ่ายใช้สอยบ้าง
Finally,
หลังจากที่เราไปทำ
some fun.
quest มาแล้วครับ ก็มีตังค์ประมาณ 2,000 กว่าบาท
Do you like funerals, animals?
นะครับ เรามาดูว่าตลาดพอจะจับจ่ายช้อปปิ้งอะไรกันได้บ้างนะครับเอาละครับ ตลาดมืดนะครับ อาวุธนะครับ อันนี้ที่มาใหม่ นี่ไม่ใช่มาใหม่สิ อันที่มาใหม่นั่นแหละอ่ะนี่ครับ คืออันนี้นะครับผม PRD นะครับ PRD เพิ่มความแรงนะครับ ก็จะเป็น light machine gun นะครับปืนกลเบานะครับผมอันนี้นะครับ มี mod เสริม 4 ช่องนะครับ มี mod ปกติ 2 ช่อง แล้วก็มี mod ฝังมาเลยก็คือเพิ่มความเสียหายของอาวุธนะครับ ตัวนี้พก Double O นะครับผม ก็ mod ส่วนเสริมช่องเดียวนะครับ แต่ว่าไอ้ mod ที่ติดมาพิเศษนะครับ ก็จะมี 3 ช่องแล้วก็มี mod ฝังมาคือเพิ่มความแรงนะจ๊ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นลูกซองนะครับ 1887 นะครับ MP5 นะครับ แล้วก็ Eastern Front ไอ้พวกนี้เคยมีมาแล้วนะ แล้วก็มีชุดครับชุดใหม่เซตนี้เป็นเซตล่าสัตว์ นะครับเพราะว่านี่ครับผม อันนี้นะครับถ้าใส่เครื่องประดับนี้จะเพิ่มจำนวนเนื้อสัตว์ที่เก็บได้นะครับ ถ้าใส่หมวกอันนี้ครับจะแท็กสัตว์ใกล้ๆอัตโนมัตินะครับ ถ้าใส่รองเท้านี้จะเพิ่มความเร็วในที่อากาศแห้ง นะครับก็คือถ้าฝนไม่ตกอะวิ่งเร็วนะครับแล้วก็อันนี้ครับเป็นมือสังหารไร้เสียงครับเพิ่มความเสียหายจากอาวุธเก็บเสียง อันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเพิ่มความป้องกันครับการโจมตีจากสัตว์เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้นะครับก็ป้องกันการโจมตีจากสัตว์เหมือนกัน รวมแล้วนะครับก็คือ3ดาวทั้งเซตนะครับมีถุงมือนะครับอาจจะไป adapt ใช้กับอย่างอื่นได้นะครับเพราะว่าเพิ่มความเสียหายจากอาวุธเก็บเสียงส่วนอย่างอื่นนะครับผมบอกเลยว่า ไว้เป็นเซตล่าสัตว์ล้วนๆเพียวๆโดยเฉพาะเลยนะครับผมแล้วก็อื่นๆก็มีเหมือนเดิมนะครับแผงวงจรกับส่วนประกอบอุตสาหกรรมแล้วก็มีที่ประดับปืนนะครับ ทีนี้ นะครับผมมีเงินเหลืออยู่เต็มหน่อยๆแต่ว่าอันนี้ครับก็มีประมาณ 3,000 กว่านะครับก็เดี๋ยว นะครับเดี๋ยวเราลอง มาซื้อชุดกันนะครับ ก็ชุดทั้งหมดนี้ก็ 2,000 พอดีนะ เฮ้ยไม่ 2,000 นี่มัน6ชิ้น นะครับอันนี้อาจจะเป็นถุงมือที่ หลุดเซตมานะครับอ๋อนี่ครับ มันจะมีเซต Dino Park Ranger นะครับ มี5เซตนะครับ นี่ครับผมแล้วก็มีถุงมือแยกมานะครับถุงมือนี้เป็นของมันเดียวๆเลย นะครับใครสายซ่อนเร้นเนี่ยมาเอาไปได้เลยผมเอาเลย นะครับ ส่วนเซตพวกนี้มันเป็นเซตล่าสัตว์นะครับใครชอบ ก็มาไขว่คว้าไปได้แต่ผมยังก่อนนะครับอาจจะเก็บตังค์ไว้ซื้ออย่างอื่น นะครับผมเอาละครับวันนี้ก็นำมาฝากกันนะครับเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ